วันนี้นะคะมาเข้าเวรนะ ฝนตกตั้งแต่เช้าเลย เปียก ต้องมีเพื่อนมาเข้าด้วย เลยเอา3ตัวเล็กมา กว่าจะเอาได้ต้องซื้อของเยอะแยะมาให้ด้วย ไม่อย่างนั้นก็ไม่อยู่ เดี๋ยวก็มาร้อง ดูสภาพทั้งของใช้ เปิดด้านนี้กัน ไม่ใช่กระเป๋าอะไร กระเป๋าน้องหมานี่เอง เอาไปก่อนนะคะ นี่ ย่า ชุบ เดี๋ยวเอาน้องหมาไปเก็บในห้องก่อน ร้อง ร้องดังเชียร์ นี่ค่ะ ดูซิจะออกมาเป็นไหม นี่ไง ชีพ นี่ ก้อนลุมอุ้มลุมอุ้ม3โต จะ คือบ่ออกมาล่ะ เมื่อกี้คือเห็นห้องอยู่ จะ จะจึงจะจึงจะจึงจะ จะจึงจะจึงจะจึงจะ เอาแล้วแต่นะ ยังไม่ออกมานะ เดี๋ยวเปิด พัดลมก่อน การเปิดพัดลมเรานี่ ถ้ากดติดเครื่องโคโบต้า <laughs> เสียงดัง อ้วนน่ะ ได้ยินไหมคะ ยังไม่กล้าออกมาเลย ใครจะอาสาออกมาก็แรก <laughs> ห้ามออกมา ถ้าสมมุติว่าเราห้ามจะออกมาไหม ห้ามออกมา เดี๋ยวแม่กลับมา ห้ามออกมา ดูสิ ใครจะเชื่อฟังเรา ไปเอากับข้าวเพื่อนกัน ทั้งนม ทั้งอาหาร ไม่ซื้อใหม่หมดเลย กว่าจะได้ขึ้นรถ เพราะตัวใหญ่ก็อยากจะขึ้นเหมือนกัน อาจจะ โอ้ย 3ถุง มีแต่ของน้องหมา ดูสิ ชึบ ดู ขนาดหมายังเห่อขนาดนี้ คิดดู <laughs> โอ้ย เลี้ยงอะไรก็รักอันนั้นนะคะ แต่ว่า โอ้ น่ารักมากเลย ไม่ออก ไม่ออก เก่งจังเลย โอ้ ไม่ออกแต่กัดค่ะ คุณปวกน้อย เนาะ เริ่มละ เริ่มมีสิ่งแปลกประหลาดออกมาแล้ว เอาออกมาแล้ว ไหนตัวนั้นล่ะ เอ๊ะ ตัวฉุดมึนทำไมไม่ออกมาล่ะคะ เนี่ย ได้ชื่อก่อนเพื่อน ตั้งชื่อว่าต้นทุน แต่ถ้าใครอยากแบบ เป็นเจ้าของหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะ คือ จะต้องฝึกให้น้องเรียกชื่อได้แล้ว จำชื่อแล้วค่ะ มาต้นทุนออกมาแล้ว ต้นทุนขาออกมาแล้ว ทุน ต้นทุนเอ้ย อึ๊บ เอากระเป๋าไปเก็บก่อน ทำไมถึงให้ชื่อต้นทุน เพราะว่า น้องลักษณะเหมือนกับคุณแม่เขาเลย แล้ว เลยแบบว่า เอ๊ะ ต้นทุนมาจากแม่ชัดเจนอย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่า เออ ชื่อต้นทุน คือแค่แม่เขาเป็นตัวเมีย อันนี้เป็นตัวผู้ แต่ลักษณะที่แตกต่างนิดนึงก็คือที่จมูก จมูกคุณแม่จะเป็นสีชมพู แต่จมูกต้นทุนเป็นสีดำ คุณแม่จะเหมือนฝรั่งหน่อย โอ้โห หมาก็ฉี่เลย อืม เอ้า ถ่ายแบบนี้เขาไม่ใช่ตัวโตนะคะ เขาตัวเล็กนะ แค่แบบว่าเราถ่ายใกล้ๆเฉยๆ แล้วเป็นอะไรกับขาแม่เนี่ย คือได้ชื่อก่อนเพื่อนเลย ชื่อต้นทุน ตัวอื่นยังไม่ได้ ตัวอื่นต้องดูลักษณะก่อน เพราะว่าต้องบวกกับพ่อเขาชื่อ แม่เขาชื่อ คืออยากให้คล้องจองกัน อยากให้แบบว่าเป็นแบบเดียวกันอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าพ่อก็ตังออม แม่ชื่อออมตัง ส่วนพี่น้องเขาก็มีกำไลกับร่ำรวยอย่างนี้ ก็คงจะไม่หนีจากครอบครัวรวยๆเท่าไหร่อย่างเงี้ย ให้ชื่อเป็นมงคลนิดนึง ถ้าใครสนใจก็ทักนะคะ แอดไลน์มาเลยที่ 0813697759 นะคะ แอดไลน์มาเลยนะคะ ถ้าส่งได้ก็จะส่งให้นะ หรือถ้าใครที่ติดตามอยู่ใกล้ๆ อยู่แถวเนี้ย สารคาม ขอนแก่น ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์อย่างเงี้ย ถ้าไปส่งให้ได้จะขับรถไปส่งให้เลยนะคะ ถ้าใครอยากได้ทักมาเลย แอดไลน์เข้ามาตามเบอร์ที่บอกนะคะ น้องเขามีความน่ารัก เขามีความที่แบบฉลาดมากนะ